วันนี้พี่มีเกมมาให้
เนาะ
Dream เล่น เป็นเกมที่จะให้
อาครับพี่
Dream เนี่ยได้ทายชื่อด้อมของวงไอดอลเกาหลี
ครับ
2PM
อ๋อ <laughs> 2PM
เอาแล้ว 2PM STAYC
STAYC อ๋อ STAYC เรียบร้อย
อะไรอะไรอะไร
ลืม
เลือกเอาสวิตช์หรือปลั๊กไฟ สวิตช์หรือปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟ ปลั๊ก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 ไฟ
สวิตช์หรือปลั๊กไฟ <laughs> ชอบใช้
โอเค ตอนนี้เขาพร้อมอยู่แล้วครับ อยู่กับผมแล้วตอนนี้ต้อนรับดีมภาวิทย์ครับผม สวัสดีครับดีม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่อดีมนะผมทำช่องชื่อว่าดีมพรวิทย์นะผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับครับผม
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่า Dream เนี่ยมีความชอบที่เหมือนกันกับผมเลยก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับ
ครับ
K-POP นั่นเอง
K-pop ครับ
Dream เข้าวงการ K-POP มานี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ให้ผมย้อนกลับไปเนาะว่าผมเข้าวงการ K-pop มาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็เข้ามาได้ยังไงเนี่ยต้องย้อนกลับไปประมาณ2ปีที่แล้วต้องเล่าว่าผมเข้าวงการ K-pop เนี่ยมาได้เพราะว่าวงวงหนึ่งก็คือ GFriend
โอ้ย
ครับผม
พูดชื่อนี้แล้วพี่คิดถึงมาก
<chuckles> นั่นแหละครับผมพี่อย่างที่
<laughs> ยังเศร้าไม่หาย
แฟนคลับบัดดี้ทุกคนรู้กันคือจริงๆพี่ผมเข้ามาได้เพราะว่า GFriend จริงๆแล้วก็ผมชอบแนวเพลงมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากแล้วผมตัดสินใจก็เข้าวงการ K-pop มาได้เพราะ GFriend เลยครับแล้วจาก GFriend ก็เป็นติ่งมาเรื่อยๆก็ตอนนี้ประมาณ2ปีแล้วครับผมก็ตามวงใหม่ๆตามเก่าๆพยายามตามอยู่เรื่อยๆครับผม
ไหนๆพูดถึง GFriend นี่เอาจริงๆนะตอนเนี้ยอย่างล่าสุดเนี่ยยูจู
ครับพี่ ถูกต้องถูก ยูจูครับใช่จะปล่อยแล้ว
เนี่ย เดี๋ยวจะปล่อยโซโล่แล้ว
ใช่แล้วครับผม
วันไหนนะ
วันอ้าว <laughs> เดี๋ยว
อ้าว <laughs> เดี๋ยวนะ
วันที่อะไรนะเดี๋ยว 18 18 18ใช่ใช่ใช่
18ปะ 18ส่วนที่เป็น unit ชินบีอึนฮาแล้วก็ใครนะ
อ่า อินบีเอ็นฮาแล้วก็ออมจีครับออมจี
ออมจีใช่ชื่อวงอะไรนะ
ใช่ครับผมวีวิส ถ้าผมอ่านไม่ผิด
We Wish
อ่า
น่าจะประมาณเดือนหน้าเนาะ
ประมาณที่เห็นข่าวออกมาประมาณกุมภาพันธ์ครับเดือนหน้า
หวังว่าบัดดี้ทุกคนนี่ก็คงจะหายคิดถึงกันแล้วแหละรวมถึงผมด้วยนะ
ใช่ ผมเหมือนกันครับผมรอมานานมาก
ใช่ใช่ นอกจาก GFriend เนี่ยเราตามวงไหนอีกบ้าง
อืม เอา scope คร่าวๆนะครับพี่ณตอนนี้นะเอาแบบวง main ละกันที่ว่าผมตามอยู่แบบตามจริงๆอะฮะก็จะมี Weekly นะครับผม
Weekly ดี
<laughs>
มน่าจะชอบคนนี้นะดีมน่าจะชอบคนนี้นะ
อาจจะไม่น่าจากก็ได้พี่ <laughs> อาจจะไม่น่าจากก็ได้พี่
เป็นไง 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 เป็นไง
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
พี่รู้มาอยู่แล้วว่าเราอ่ะชอบคนคนนี้
เล่าเล่าเล่า
ทำไมถึงชอบจีฮัน
น้องเป็นคนที่น่ารักดีอะพี่แล้วก็เป็นคนที่เหมือน friendly แล้วก็ดูแล้วแบบตะมุตะมิอะพี่น้องน่ารักอะ
เอาจริงๆนะถึงแม้พี่อ่ะจะเป็นเมนของแจฮีก็จริงนะแต่ว่าน้องจีฮันก็คือแบบโอ้โหโคตรน่ารักอ่ะ
จริงๆครับพี่ ครับพี่ ก็นั่นแหละครับพี่ที่พี่ถามเมื่อกี้ใช่ไหมมี
ก็ อย่า
Weekly แล้วก็ลูน่าครับพี่
อ๋อมีลูน่าเพื่อนดิมก็เป็นออบิทใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผมแบบ
เรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมาแป๊บนึง
Orbit แบบเต็มตัวเลย อ่ะเรียกเพื่อนมาด้วยโอเคเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย ครับนี่เพื่อนผมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า
เอิร์ธเป็นออบิตตัวยงเลยใช่ไหม
ถามว่าพี่ถามว่าเออเป็น Orbit ตัวยงเลยใช่ไหม
ตัวยงอยู่ครับ
ตัวยงเลยพี่เพื่อน
เป็น main ใครเป็น main ใคร
จริงๆครับ
ฮีจินครับพี่
อ๋อฮีจินน้องกระต่าย
อ่า
เออ
กระต่ายใช่ครับผม
แสดงว่าสองคนนี้นี่ชอบกระต่ายเหมือนกัน คนหนึ่งชอบจีฮัน
อ่า
คนหนึ่งชอบฮีจิน
พี่อัน ชอบเราสมาคมรักกระต่ายทั้งคู่ครับ <laughs> สมาคมรักกระต่ายทั้งคู่
<laughs> เมื่อกี้ค้างกันว่านอกจากวง
พี่
G f r เนี่ย
อืม
วงที่ชอบมากที่สุดนี่ก็คือ Weekly Luna แล้วมีวงอะไรอีก
วิ STAYC ครับ
อ๋อ STAYC
อ่าครับผม
เออพี่ก็ชอบวงนี้เหมือนกัน นี่คือแบบคร่าวๆเนาะจริงๆยังตามอีกหลายวงเลยใช่ไหม
ครับผมใช่คร่าวๆประมาณนี้ครับพี่ใช่
เออ แล้วมีบอยแบนด์ตามบ้างไหม
ตามครับพี่
หรอส่วนใหญ่วงอะไร
ตอนนี้ด้อม ด้อมหลักเลยนะพี่ที่ผมชอบมากแล้วแบบโหสุดๆ NCT ครับ
เออ โอ้ NCT อะไรอะ
เดี๋ยวผมไม่ได้อวดของผมอวดบ้างนี่ไง
ไอ้ยะโอ
NCT ครั้บ Hello Future
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
ผมซื้อบั้มมาคือผมชอบจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นบั้มบอยกรุ๊ปวงแรกที่ผมซื้อเลยบั้มแรกครั้งแรก
อืม นี่เป็นวงแรกก็คือเป็นวงที่แบบชอบมากที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่
NCT เนี่ย
ใช่ใช่
ก็แสดงว่าดรีมนี่น่าจะมีแบบความรู้แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับ K-POP นี่น่าจะเยอะเลยใช่ไหม
ก็ประมาณนึงครับ
2ปีที่ผ่านมา
<laughs> 2 ปีที่ผ่านมาก็ประมาณนึงครับผม
เออ วันนี้พี่มีเกมมาให้ Dream เล่น เป็นเกมที่จะให้
อ่าครับพี่
Dream เนี่ยได้ทายชื่อด้อมของวงไอดอลเกาหลี
ครับ อืม
ทั้งเก่าและใหม่เลยบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปมีหมด
ครับผม มาหมดโอ้โอเคครับรับทราบครับผม
แล้วก็คุณผู้ชมสามารถร่วมเล่นกันได้นะ
โอเค
วันนี้เกมของเราก็คือเป็นการทายชื่อด้อมเนาะพี่เตรียมไว้ทั้งหมด
อืม
40 ชื่อ ตอบให้ได้มากที่สุดแล้วกัน
40เพลง
แต่ถ้าข้อไหนที่ตอบไม่ได้ดรีมสามารถขอ choice ได้เลย แต่ว่ามีเวลาจำกัด 2 นาทีนะ จะดูว่าดรีมเนี่ยจะตอบได้เยอะแค่ไหน
อืมได้กี่ข้อ ครับผม
พร้อมไหม
ผมพร้อมแล้วครับพี่
2 นาทีตอบให้ได้มากที่สุดเลยนะ
สองนาที
มาถ้าพร้อมแล้ว ชื่อแรกซูเปอร์จูเนียร์
ซูเปอร์จูเนียร์เหรอครับพี่ อ่าเอลครับ
เอลถูกครับมาได้แล้วหนึ่งข้อ
อืม โอเค
ต่อมา Weekly
อ่าเดลี่ครับ
ถูกต้องมา EXO
ครับผม EXO-L ครับบ้านเราเรียกแอล
ถูกต้องโหตอบได้เร็วมาก Twice
ครับผมTWICE Once ครับ
ถูกต้องฮะ
ใช่ไหมอ่าถูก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 
ใช่BTS
อาร์มี่ครับ
ถูกต้องนะ Girl Generation
โอ้ Girls' Generation อ่า
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ่า ติดพี่ขอ choice ดีกว่าพี่
โซจูหรือโซวอน
โซวอนครับ
ถูกต้อง NCT
อะไรพี่นะขอยิน
NCT
NCT NCT Sen ครับ
ถูกต้องมา Blackpink
อะไรพี่ไม่ได้ยิน
Blackpink
Blackpink Blink ครับ
ถูกต้องนะ
ฮะ
GOT7
อากาเซ่ครับ
ถูกต้อง Red Velvet
Red Velvet ลัฟลี่
Luffy ถูกต้อง โอเค Big Bang
อะไรฮะ
Big Bang
บิ๊กแบง VIP ครับ
ถูกต้องนะโอเคสเตซี่
สเตซี่สเตซี่เรียบร้อย
อะไรอะไรอะไร
ลืม
เอา choice ไหมเอา choice ไหม
อ่ะช้อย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 
โอเค เลือกเอาสวิตช์หรือปลั๊กไฟสวิตช์หรือปลั๊กไฟปลั๊กไฟปลั๊ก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 ไฟ
สวิตช์หรือปลั๊กไฟ ผมชอบช้อยสวิตช์ครับ
สวิตช์โอเคถูกต้องมา
ผมชอบช้อย
โอเคมาต่อสเต็กสเตคิด
สเตคิสเตย์ครับ
สเต็กโอเคถูกต้องลูน่า
เอาบิดครับ
ออบีถูกต้อง 2 PM
อ้าว 2PM
เอาแล้ว 2 PM 10 วิ 10 วิสุด้ท้าย10
โอ
วิสุดท้ายเร็วๆฮอตเจ็ดถูกต้อง
ฮอตเทด โอเค
ไอซ์วัน
ไอวันไอ
หมดเวลาจ้ะ
วันโอ้
หมดเวลาจ้ะ
โอ้ อะไรเนี่ย ไม่ทัน
โอ้โห
ไอวันผม
โอเค
วีควันใช่ไหมพี่เลยนะ
วิสวันถูกต้อง
น่าครับผม
โอเคลองมาทายเล่นๆดูนะอันนี้ไม่จับเวลาแล้วมี
ได้ได้
2 PM ต้องมี 2 AM
2 AM <laughs> ผมเคยหาข้อมูลอยู่ผมเคยเจอแล้วผมจำไม่ได้พี่ขอจอยหน่อย
อ่ะ
2 AM
โอเค
ครับ
I am หรือ I have
I am
ถูกต้อง
อืม
ต่อไป G f r i e n d
G เป็นบัดดี้ครับ
โอเคต่อไป A Pink
ทั้งใจทั้งใจ เอพิงอาอ๋อผมว่าใช่เอพิงใช่ไหมพี่
อ่า
พิงแพนด้า
ถูกต้องนะโอเค ลองชื่อนี้หน่อยวันวัน
ครับ วันวันโอ้โหบิมบิมบิมเอาแล้วพี่ขอ choice ครับ
โอเค Wannable หรือ Wannabe
อ๋อวันนาบีครับ ใช่ไหมพี่
ผิด
ผิดเหรอพี่
Wannable
วันนาเบอร์พี่
Wannabe Wannabe คือชื่อเพลงของ ITZY นะจ๊ะ
อ๋อใช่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 พี่
เอออีกชื่อหนึ่งแล้วกันไรส้มหรือไรซัมนี่แหละ
ผมตามด้วยนะเรื่องของเรื่องจำได้ว่าชื่อแฟนคลับอะเป็นโลโก้คล้ายๆกับไลท์ซัมเลย choice ครับพี่ choice ดีกว่า
ซัมอิดหรือสุมิตซัมอิดหรือสุมิตสุมิตสุมิต
ผมชอบ choice พี่อีกแล้ว พี่ได้ทั้งหา choice จริงๆนะ อ่ะอันแรกพี่ <laughs> ซัมอิใช่ไหม
ซัมอิดนะโอเคแต่ว่าด้อมไทยเราชอบเรียกว่าสุมิตไง
โอเค ใช่พี่
เออ
แล้วก็ไทยเราก็จะชอบเรียกไลท์ซัมว่าไลท์สุ่มเลย
ใช่อีกชื่อหนึ่งแล้วกัน
โอเคได้ครับ
ล่าสุดเลยเคปเลอร์
ล่าสุดโอ้โหเคปเลอร์นี่ตอนผมรู้ชื่อเนี่ยผมนี่ถึงขนาดทักไปหาเพื่อนเลยว่าชื่อนี้จริงๆเหรอเคปเลียนครับเคปเลียนเนี่ยผมเดาๆน่าจะมาจากเอเลี่ยนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเคปกับดาวเคราะห์เอเลี่ยนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม เอาจริงๆเออ เออใช่พี่ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
มันออกจะแปลกๆแต่ก็โอเคมันก็จำง่ายอยู่พี่
เออแต่ว่าชื่อก็โอเคอยู่เคปเลียน
มันก็โอเคพี่มันจำง่ายอยู่นะ
ตอนแรกพี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นชื่อมาจาก Girl Planet ที่เขาเรียกกันก็คือแบบ
อ่า
Guardian อะไรอย่างเงี้ย
Guardian ใช่ใช่ใช่เพราะคือเพลงเขาเรียกเป็น
อ่า
Guardian
ใช่
พี่เมนใครในเคเบิลนะ
ในเคปเลอร์เหรอ
ใช่ใช่
พี่ชอบน้องเยซอ
อ๋อเยซอ
และอย่าง Kep1er นี่เราเป็น main ใครตอนนี้
มีน้องคังเยซอกับแชยอนครับพี่
แชยอน
คิมแชยอน ใช่
ฮะแชยอน
อ่ะ
อ๋อแชฮยอนแชฮยอน
ถูกพี่อ่ะ แชยอนนั่นแหละพี่ผม
<laughs> ก็ว่าอยู่แชยอนมาจากไหนวะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าก็ถือว่ามีความรู้ค่อนข้างเยอะเลยนะได้ตั้ง 15 ชื่อ
วันนี้ครับผม ครับผมก็บางทีต้องพึ่งช้อยบ้างลืมไปนิดๆครับผม
เออได้ตั้ง15ชื่อนะสนุกสนานเนาะวันนี้
สนุกสนุกพี่ผมชอบสนุกสนุกตอนแรกก็แอบเกรงๆแต่ว่าข้างหลังก็โอเคผ่อนคลายแล้วก็สนุกไปกับมัน
วันนี้เราคุย ใช่ อ่ะดรีมสุดท้ายนี้ฝากผลงานหน่อย
ครับ ก็ตอนนี้ผมก็กำลังจะทำ YouTube ชื่อช่องว่าดีมพวิทนะครับผมคอนเทนต์ผมก็จะเป็นแนวแบบไลฟ์สไตล์ผมก็อาจจะมี unbox อัลบั้มบ้างแล้วก็มี reaction บ้างแล้วก็ผมก็ทำอะไรตลกตลกของผมนี่แหละครับผมตามสไตล์ vlog บ้างอาจจะมีขึ้นหน่อยพี่
ได้เดี๋ยวขึ้นให้เลยชื่อช่องอะไรนะเมื่อกี้
ดีมพวิทครับ
ดีมภวิทย์เนาะขอบคุณดีมากที่วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญคนแรกวันนี้ขอบคุณดีมากครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณเช่นกันครับ ครับผม ขอบคุณพี่เอ็มมากครับผมขอบคุณครับ